สวัสดีทักทายเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาพบกับแม่หมูคิทเช่นกันเหมือนเดิมครับ วันนี้แม่หมูคิทเช่นมีเมนู แกงผักหวานป่าใส่กระดูกหมูนะครับ มาฝากเพื่อนๆกัน ให้เพื่อนๆได้รู้ถึงวิธีการทำนะครับ แล้วก็วัตถุดิบว่ามีอะไรบ้าง ต้องมีผักหวานป่าครับ กระดูกหมู น้ำใบยะนาง อันนี้เป็นข้าวเบื่อครับ น้ำปลาร้า เครื่องแกงครับ น้ำปลา ผงนัว ผงปรุงรส ใบแมงลัก เครื่องแกงนั้นเราก็จะมีวัตถุดิบอย่างตะไคร้ซอยกระเทียมข่าพริกแล้วก็หอมแดงครับ เดินตลาดครับ หาซื้อใบยะนาง หลังจากเราได้มาแล้วเราก็นำมาทำความสะอาดนะครับ ล้างน้ำ ตัดก็ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะนำไปปั่นนะครับ ปั่นออกมาแล้วก็หน้าตาจะได้ประมาณนี้เลยนะครับ การปั่นเองเนี่ย จะได้ในเรื่องของความสะอาดและก็ความปลอดภัยในการรับประทานครับ มาตำข้าวเบื่อกันต่อครับ หลังจากนั้นก็ตำเครื่องแกงนะครับ ใส่ตะไคร้ใส่ข่าครับ หอมแดงกระเทียม พริกจินดา ตำเสร็จแล้วได้ไหมแบบนี้เลยนะครับ เครื่องแกงของเรา หั่นกระดูกหมูครับ นำไปทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราใช้ในการทำเมนูนี้ทั้งหมด อันนี้เป็นผักหวานป่านะครับ ส่งตรงมาจาก วาริชภูมิสกลนครเลยทีเดียว เป็นผักหวานป่าแท้ๆนะครับ อันนี้เป็น ปลาร้านะครับ ผงนัว ผงปรุงรส น้ำปลา เครื่องแกง อันนี้ก็จะประกอบไปด้วย ตะไคร้ข่า หอมแดงกระเทียมนะครับ แล้วก็พริกจินดา อันนี้เป็นข้าวเบื่อ อันนี้ก็จะเป็น ใบแมงลักนะครับ หรือว่าอีตู่นั่นเอง อันนี้เป็นน้ำใบยะนางนะครับ เราใช้วิธีปั่นมาแล้ว ใช้ใบ สดๆนะครับ มาล้างทำความสะอาดแล้วก็ปั่น อันนี้เป็นกระดูกหมูครับ หน้าตาของวัตถุดิบที่เราใช้ก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เราจะมาเริ่มแกงกันเลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้แม่หมูจัดใหญ่เลยนะครับ หม้อนี่ เบอร์วันนี้เบอร์ใหญ่เลย ขั้นตอนแรกเราก็นำมาเครื่องแกงใส่ลงไปในหม้อนะครับ เครื่องแกงก็อย่างที่บอกแล้วว่า เราจะนำเอา กระเทียมข่าตะไคร้ พริกจินดา โขลก หลังจากนั้นก็นำเอากระดูกหมูที่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ลงไป
ไหวไหมเสียงเนี่ย
ไหวสิคะ จากนั้นทีเด็ด ก็คือน้ำล้างครกของเรานั่นเอง น้ำล้างครกที่เราโขลกเครื่องแกงเอาไว้
เคี่ยวให้กระดูกมันเด้งก่อนแล้วค่อยเอาน้ำใบยะนางใส่
เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้กระดูกเขา นุ่มลงสักนิดนึงนะครับหลังจากนั้นก็จะนำเอาน้ำใบยะนางมาใส่ ระหว่างนี้เราก็ปรุงรสกันด้วยน้ำปลาไปก่อนเลย ตามด้วยผงนัวกับผงปรุงรส
เติมน้ำสักหน่อยเคี่ยวให้กระดูกมันนั่น ให้มันร่อน
เราต้องเพิ่มน้ำลงไปเพื่อให้ ตัวกระดูก
ให้มันร่อน
ร่อน จะได้รับประทานง่าย เดี๋ยวเรา
แล้วน้ำแห้ง น้ำแห้งแล้วเราก็มาเติมใส่น้ำใบยะนาง
น้ำใบยะนาง
ปล่อยเคี่ยวไปก่อน
เพราะว่ากระดูกหมูเนี่ยถ้าเราทำให้เขาร่อนนะเนี่ย
จะอร่อยมาก
อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะปิดฝากันนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปก่อน นี่นะครับ หน้าตาของกระดูกหมูที่เราเคี่ยวให้เขาร่อนออกจากตัวกระดูกแล้ว หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับเพื่อนๆ
แล้วเรามาใส่น้ำใบยะนาง
น้ำใบยะนางนี่แม่หมู ปั่นเอง
ต้องปั่นเองดีกว่า เพราะว่ามันจะได้สะอาด
ปลอดภัยไร้กังวล
ใช่ ต้องใส่หมดเพราะว่า นั่นเราเยอะ หวานเราเยอะ
หวายเราเยอะ ผักหวานพูดผิด
ผักหวานใช่ไหม
ผักหวานผักหวาน
ผักหวานป่า อันนี้ป่าของแท้เลยนะป้า ใส่ข้าวเบือก่อน เพราะว่าถ้าใส่ตอนหม้อเดือดอะ น้ำมันร้อนนะมันจะทำให้ข้าวเบือ เป็นก้อน ไม่ใส่เยอะ ใส่กำลังดี เดี๋ยวมันจะอ้วนลวกเกินไป
ข้าวเบือเนี่ย มันช่วยทำให้ เป็นยังไงครับแม่หมูเผื่อเพื่อนๆคนภาคกลางบางคนอาจจะ
อืม
ไม่รู้
ทำให้
ช่วยให้น้ำแกงมันข้นไหม
ใช่ น้ำแกงมันข้นมันจะดูน่ากิน
อืม
และข้าวเบือน่ะทำมาจากข้าวเหนียว
ข้าวสารเหนียว
ใช่ข้าวสารนำไปแช่
อ่า
แช่ให้มันพองตัวสัก
อืม
สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งอะนะแล้วเขาเอามาโขลกอะ
อืม
เอ่อความหวานความหวานจากข้าวเบือน่ะเพราะว่าแป้ง ข้าวสารเป็นแป้งแล้วข้าวเบือเป็นแป้งมันจะทำให้
ใช่
รสรสชาติของน้ำแกงเราหวานด้วยหวานนัว
อื มหวานแบบนัว
ใช่แล้วก็รสรสเข้มข้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นคำว่าอ้วรั่วเนี่ยก็คือทำให้เออน้ำแกงเราเข้มข้น
ๆอืม เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำเมนูที่เราใส่ใส่ข้าวเบือเนี่ยเคยมีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาถามอยู่
แกงหน่อไม้ อ่า
ว่าข้าวเบือมันคืออะไร
อ๋อ <laughs> ข้าวเบือก็คือข้าวสารที่เรานำไปแช่
อ่า
เนี่ยพอเราใส่ข้าวเบือลงไปนะเราต้องคอยคน
ไม่งั้นมันจะติดก้นกระทะใช่ไหมเอาต้นต้นหม้ออ่า
ถูกต้องมันจะติดก้นหม้อ มันจะติดก้นหม้อเราต้องคอยคน
อืม ต้องใช้ ข้าวสารซึ่งเป็นข้าวเหนียวอย่างเดียวใช้ข้าวสารข้าวเจ้าไม่ได้เนาะ
ก็ถ้าไม่มีจริงๆก็ก็ได้
ถ้าไม่มีจริงๆก็ได้เหมือนกัน
ใช่ถ้าถ้ามีแล้วส่วนใหญ่เขานิยมใช้เป็นข้าวสาร
อืม
ข้าวสารข้าวเหนียวอะนะ
ข้าวเหนียวอ่ะ
อ่า มันจะเหนียวข้นนะ
อืม
มันจะเหนียวเหนียวข้น แต่หนูก็เคยทำนะเอาเอาตอนนั้นข้าวสารเราหมดใช่ไหมหนูก็เลยเอาข้าวข้าวเจ้าข้าวสวยแล้วเนี่ยมาแช่มันก็ได้เหมือนกัน
อืมอืม
แต่ความความหนืดมันก็จะต่างกันหน่อย ข้าวเหนียวมันจะหนืดกว่า โอเคค่ะ
หลังจากที่น้ำแกงของเราเดือดแล้วเราก็จะใส่ ผักหวานลงไป ผักหวานป่าแท้ๆ ขอขอบคุณนายามาณโอกาสนี้
ยายากับพี่ศักดิ์
นายากับพี่ศักดิ์
พี่ชอยกับพี่สาว
ส่งมาจากวาริชภูมิได้รับกับมือเลยทีเดียว
มันรักไห้ด้วยนี่ มันอยากผู้อื่นเห็นนะมันเลยรักให้น้องวะ <laughs> รักก็คือว่าแอบ
อันนี้ถ้าซื้อนี่หลายหลายร้อยเลยนะแม่หมูนะ
โอ้หลายร้อยเลยแหละหลายร้อย
เออขนาดตอนนั้นที่เราไปตลาดกลางดงแถววังสามหมอเนี่ยแม่หมูซื้อกองเท่าไหร่นะตอนนั้น
สองร้อย
โอ้เนี่ยขนาดนั้นยังกองสองร้อยเลย
อืม
แล้วดูเดี๋ยว
ถ้วยน้อยๆนะ
อันนี้น่าจะเป็นกิโลได้นะเนี่ยประมาณ
อ่า
ไม่โลก็เกือบโลอ่ะ
เนาะมันหลายเติบ
อืม
หลายเติบ ในน้ำอัวรัวเห็นบ่ว่า
อืม
มันสิเป็นน้ำอัวรัวอุ้ยหอมเด้ อุ้ยหอมแท้
เมนูนี้เราจะทำไปใส่บาตรด้วย
เนียน เฮ็ดใส่บาตร
ใส่บาตรเช้าวันที่
วันศุกร์พรุ่งนี้เช้า
เออ
วันพระใหญ่ด้วยสิบห้าค่ำ
ศุกร์ที่ยี่สิบแปด
ยี่แปดที่ยี่สิบเก้าเท่า
น่าจะยี่สิบแปด
เนาะ
ใส่บาตร เดี๋ยวจะใส่บาตรแล้วเราก็รับประทาน
อืม
จากนั้นก็จะใส่เอาน้ำปลาร้าลงไป
แต่มันเค็ม
ค่อยๆใส่
อืม
เห็นเนื้อเห็นหนังเลยนะหม้อนี้นะแม่หมูเนาะ
ใช่มันหม้อใหญ่
อืม
ต้องใส่หม้อใหญ่
เพราะว่าวัตถุดิบเราเยอะ
อืม ถ้าใส่หม้ออีกใบหนึ่งที่เราเคยทำอ่ะ มันสิหล่นมันสิมันสิหล่นหม้อมันมันคนบ่ทั่วถึง
มัน อ่า อืม
ซิมมันบ่แบบ
ชิมดูว่ารสชาติ ถูกใจเราหรือยัง
อืมนัว มันหนู
พอดีเดะเลยใช่ไหมรสชาติ
พักหลังมานี่เป๊ะๆว่ะพ่อ
<laughs>
นี่กะ
ตอนนี้เรากำลังใส่อีตูลงไป
กะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอ่ะ
ตูหรือว่าใบแมงลักนั่นเอง ใส่เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยนะแม่หมูนะ
ปิดสิจ้าเพราะว่า ใบแมงลักเนี่ยเราจะ ให้มันไอ้นั่นไม่ได้โดนความร้อนแบบคันเท้าใส่ปุ๊บเราต้องปิดหม้อเลยมันจังหอมมันสิหอมขึ้นมาทันที
อืม จ้า
ว้าวข้าวสวยร้อน
ขณะที่พ่อหมีกำลังถ่ายอยู่เนี่ยนะ อยากจะบอกว่ากลิ่นผักหวานโชยมาแตะจมูก
ๆหอมเนาะค่ะ
เป็น กลิ่นที่ชวนให้อยากที่จะรับประทานซะเหลือเกิน
ของหนูมีข้าวเหนียว
อืม
ของป้ามีข้าวสวย
เป็นอันว่าเมนูแกงผักหวานป่า ใส่กระดูกหมูก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมคลิปนี้ของแม่หมูคิทเช่น ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ แม่หมูคิทเช่นด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก
ดูคลิปเก่าๆ
รบกวนย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ของแม่หมูคิทเช่นกันด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับ
กระดูกร่อนนี้ดีนะ
อืม
กระดูกร่อนดีเลย กระดูกเวลากระดูกหมูมันร่อนนะพ่อเวลากินอ่ะมันจะมันเนาะ มันจะอร่อยมาก
ทุกเมนูนะ
ใช่
อืมถ้าใช้วัตถุดิบที่เป็นกระดูกหมูเนี่ยเราต้องพยายามทำให้ตัวเนื้อเนี่ยเขาร่อนออกจากตัวกระดูกให้ได้ แล้วมันจะรับประทานแล้วได้อรรถรสได้รสชาติความอร่อย
มันจะมัน
อืม
เคี้ยวเคี้ยวไปมันจะมันอร่อยฟินเวอร์
อันนี้นอกจากทำ ใส่บาตรแล้วทำทานเองแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆด้วย
แบ่งปันเพื่อนๆด้วยจ้ะ
โอเค